เจ้าชายแอนดรูว์และการย้ายออกจาก Royal Lodge ความลับที่ยังคงอยู่ในพระราชสำนัก เจ้าชายแอนดรูว์หรืออดีตเจ้าชายแอนดรูว์มีความเกี่ยวข้องกับการย้ายออกจากคฤหาสน์หรู Royal Lodge ที่เป็นที่อยู่ของพระราชินีเอลิซาเบธพระมารดา ซึ่งเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงนี้มาดูว่ามีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นและเหตุผลที่อาจทำให้เจ้าชายแอนดรูว์ต้องย้ายออกจาก Royal Lodge กันเลยกันเถิด เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม ทรงมีพระราชดำริให้พระอนุชาทรงย้ายออกจาก Royal Lodge และยุติฐานันดรศักดิ์เจ้าชาย ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อความกดดันจากสังคมที่ยังคงเกิดขึ้นอยู่พระเจ้าชาร์ลส์ทรงตัดสินพระทัยว่าจะย้ายเจ้าชายแอนดรูว์ออกไปจากคฤหาสน์หรูนี้แต่สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าการย้ายอาจถูกเลื่อนไปหลังปีใหม่เพื่อหลีกเลี่ยงความกระอักกระอ่วนในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่พระบรมวงศานุวงศ์จะเสด็จรวมตัวกันที่แซนดริงแฮมตามธรรมเนียมทุกปี แต่ที่น่าสนใจคือการย้ายออกจาก Royal Lodge ไม่ได้หมายความว่าเจ้าชายแอนดรูว์จะต้องออกจากรายชื่อผู้สืบราชสันติวงศ์อย่างไรก็ตามพระเจ้าชาร์ลส์ทรงตัดสินพระทัยให้แอนดรูว์ย้ายไปพักที่ที่พักส่วนตัวภายในพระตำหนักแซนดริงแฮมซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ของกษัตริย์และค่าใช้จ่ายและการดูแลทั้งหมดจะอยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของพระเจ้าชาร์ลส์ แม้ว่าแอนดรูว์จะถูกถอดพระอิสริยศและสิทธิพิเศษส่วนใหญ่แล้ว แต่เขายังคงอยู่ในลำดับที่ แปด ของการสืบราชสันติวงศ์อังกฤษซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญเพียงอย่างเดียวที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันรัฐบาลอังกฤษยืนยันว่ายังไม่มีแผนออกกฎหมายเพื่อตัดชื่ออดีตเจ้าชายแอนดรูว์ออกจากรายชื่อผู้สืบราชสันติวงศ์เพราะการดำเนินการนี้จำเป็นต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาอังกฤษและเครือจักรพรรดิอังกฤษ รวมถึงประเทศต่างๆอย่างออสเตรเลียและแคนาดาซึ่งถือว่าซับซ้อนและต้องใช้เวลา การย้ายออกจาก Royal Lodge เกิดขึ้นเพราะเจ้าชายแอนดรูว์มีความเกี่ยวพันกับเจฟฟรีย์ เอพสตีนนักการเงินผู้ต้องหาคดีล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนซึ่งทำให้เกิดความกดดันต่อราชสำนักพระเจ้าชาร์ลส์ทรงตัดสินพระทัยให้เจ้าชายแอนดรูว์ย้ายออกไปจาก Royal Lodge แม้ว่าเจ้าชายแอนดรูว์จะยืนยันว่าไม่เคยกระทำผิดและได้จ่ายเงินชดเชยให้เวอร์จิเนียจุฟเฟรผู้กล่าวหาในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อยุติคดีแพ่งแต่เสียงวิจารณ์ยังคงกดดันราชสำนักอย่างต่อเนื่อง สำหรับประชาชนมีการสนับสนุนการถอดยศเจ้าชายแอนดรูว์อย่างมากประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามสำรวจโพลล่าสุดจากยูเกลและมากกว่าครึ่งมองว่าพระเจ้าชาร์ลส์ทรงตัดสินพระทัยถูกต้องแต่ก็มีเสียงสะท้อนว่าควรดำเนินการเร็วกว่านี้ ราชสำนักยืนยันว่าการย้ายออกจาก Royal Lodge จะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแต่แหล่งข่าววงในเผยว่าอาจต้องรอถึงต้นปีหน้าก่อนที่อดีตเจ้าชายแอนดรูว์จะย้ายออกจากคฤหาสน์นี้ และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของสังคมในการสร้างความยืดหยุ่นในราชสำนักทำให้เราเห็นว่าการดำเนินความรับผิดชอบและความเป็นเจ้าของตัวเองในยุคใหม่นี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างแน่นอนคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอะไรใหม่ที่คุณอยากจะแบ่งปัน มาถามตัวเองกันว่าการดำเนินการของราชสำนักในเรื่องนี้เป็นเหตุผลที่เหมาะสมหรือไม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับการย้ายออกจาก Royal Lodge และการดำเนินการของราชสำนักในเรื่องนี้มาบอกให้เราได้รู้เลย